สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่8แล้วนะคะ day 8 day 8แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ อันนี้เป็นกางเกงออกกำลังกายขาสั้น อันนี้ด้านโค้งด้านข้างนะคะ ด้านข้าง อันนี้ก็ด้านข้าง ถ้าใส่กางเกงแบบออกกำลังกายแบบรัดรูปแบบนั้นน่าจะเห็นชัดเจน อันนี้ก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ พุงหมาน้อยยังมีเหมือนเดิม แต่ด้านหน้าก็โอเคนะ เอว คือตอนนี้ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ มีปัญหาแค่ช่วงนี้ วันนี้เราจะมาท่าอะไรเราไปดูกันเลย เอาท่านี้ดีกว่า นี่ เป็นท่าที่แบบเฉพาะช่วงนี้เลยนะคะ ท่าเฉพาะนะคะ คือแบบก็พอใจอยู่นะเนี่ย มีอย่างนี้นะ ทุกอย่างอะพอใจหมดเลย ยกเว้นตรงนี้ นี่ พออย่างเงี้ยแบบถ้าถ่ายอย่างเงี้ยก็โอเคนะ แมวด้วยนะ อย่าลืมนะคะทุกคน ทำทุกวัน จะปีใหม่แล้ว แล้วก็สลับข้างกันนะคะ ทำทุกวันร่างกาย สลับข้างนี้บ้าง พอได้เหงื่อนะคะ มีเวลาก็ทำต่อเนื่องได้เลยนะคะ อันนี้8แล้ว <laughs> day 8 day 8